สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นใหญ่นะคะ เอาไว้สำหรับดันดินปรับที่ดินนะคะ กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ เพราะกุ้งจะพามารีวิวรถทั้งหมด สาม คันรวดเลยค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่รถคันแรกเลยนะคะสำหรับรถคันแรกนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิวสภาพภายนอกแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันไหนทักกุ้งมาได้เลย ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ แอดไลน์เบอร์นี้ขอดูภาพเพิ่มเติม ขอคลิปวิดีโอสำหรับทดสอบระบบนะคะ รายละเอียดคันนี้นะคะอยู่ที่ มันเป็นรถรุ่น MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ปี หกหนึ่ง ราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานสามนะคะ นี่จ้ะราคาเบาๆนะคะ เราเริ่มกันคันแรก ราคาเบาๆแบบนี้ รถสภาพค่อนข้างเดิมๆเลยค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ สีสันนี่จ้ะ เป็นรถทำไร่นะคะ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ นี่จ้ะ นี่เลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ หากลูกค้าอยากซื้อออนไลน์นะคะ หรือมีเพื่อนข้างบ้าน มีคนรู้จักนะคะกำลังมองหารถรุ่น M อยู่นะคะ สามารถแนะนำได้เลยนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่จ้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูนะจ๊ะ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ นี่จ้ะนี่พาดูห้องผู้โดยสารนะคะ รถมันอาจจะเลอะๆเทอะๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ล้าง เรามารีวิวเลยนะคะ ให้เห็นของแท้ๆเดิมๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า บอก บอกสภาพแบบนี้นะคะ รถตัวรถสภาพแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่จ้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สภาพยางหลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะจ๊ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีน็อตสีเดิมนะคะ นี่ค่ะ ไปกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหลังสีสีช่วงท้ายสีเดิมๆทั้งหมดนะคะ ลูกค้า รถเดิมๆดูง่าย หากลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบด้วยด้วยตัวเองเลย หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยการแอดวิดี แอดไลน์แล้วก็ทำการวิดีโอคอลดูรถกันแบบสดๆ ดูหน้าร้าน แล้วก็ดูหน้าเซลล์ว่าใช่คุยกับกุ้งหรือเปล่า คุยกับเซลล์ที่ร้านอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะโอนจองได้ที่ บริษัทพูนเสมอเท่านั้นนะคะ บัญชีบริษัทพูนเสมอ มาตรฐานของพูนเสมอก่อนจัดส่งรถเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกองทุกกองให้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เช็คของเหลวก่อนส่งนะคะ เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะสำหรับ สาม คันนี้นะคะ เอาไปใช้งานได้เลย คันต่อมา เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้รถประมาณปี หกหนึ่ง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านสาม เช่นเดียวกันจ้า นี่จ้ะไปสภาพแบบนี้นะจ๊ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ปีประมาณ หกหนึ่งหกสอง ประมาณนี้ค่ะ มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะ เบาะอันนี้เดี๋ยวไปหุ้มให้นะคะ เรามาดูชั่วโมงการทำงานกันนะคะ ใครสนใจรายละเอียดเรามีอันนี้ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมง เรามีเรามีคลิปแยก มีรูปภาพเพิ่มเติมให้นะคะ สนใจคันไหนบอกได้เลยจ้ะ นี่จ้า มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดมีเพื่อนนะคะ บอกต่อได้เลย มีญาติบอกต่อได้เลย สีสันเดิมๆนะคะ รถเดิมๆสภาพดีนะคะ รถสภาพเดิมๆสภาพดีนะคะคันนี้ นี่จ้ะ ดอกยางหลังก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี หกหนึ่งหกสอง ประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้กุ้งจะเอามาแค่แนะนำว่าตอนนี้เรามีรถรุ่นใหญ่แบบนี้อยู่นะคะ คันคันถัดมานะคะ คันนี้รถประมาณปี หกห้า นะคะ ใช้งาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง เท่านั้นเองค่ะ รถสวยๆ เดิมๆ สวยถึงสวยมาก ดูสีเดิมทั้งหมดทุกจุดนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ผานพรวนตาช้าง สภาพสวยๆนะคะ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง ไมล์แท้จ้ะ ดูสภาพรถเอาเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวไมล์หลอกนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุด ไม่เคยแกะ ไม่เคยเปลี่ยนซีลอะไรทั้งนั้นนะคะ รถคันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง สีน็อตสีเดิมนะคะ สนใจคันไหนขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะคะ ลูกค้า นี่จ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงค่ะ นี่จ้ะ ไม้แท้ค่ะ ดูสภาพเอาเลยนะคะ รถสวยจ้ะ นี่ค่ะ นี่เลย เราจะมีไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ รถสวยๆแบบนี้หากลูกค้าสนใจนะคะ เรียนเชิญที่พูนเสมอแทรคเตอร์ สาขาระยองเลยนะคะ อันนี้ข้างหลังเป็นตัวโรตารี่แต่เราราคานี้เราไม่ได้ติดโรตารี่นะคะ จะเป็นผานพรวนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น M อยู่นะคะ นี่เลยเรามี สาม คันนี้สภาพสวยๆ สวยจริงๆค่ะ ลูกค้าคันนี้ MU ห้าเจ็ด นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ